สวัสดีครับ แบทแมน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องบอกว่าเจอคู่ปรับเก่าแล้ว
ครับ
รอบนี้ไปต่อยที่สมุย
สมุยครับ
เจอไว้สองครั้งที่ช่องเจ็ด
ใช่ครับ
ชนะทั้งสองรอบเลย
ครับ
รอบนี้ภาคสามไปสมุยยังไงบ้างสถิติลงกับสมุยของเรา
เคยไปต่อยไว้ครั้งหนึ่งครับ เมื่อประมาณสองปี
แพ้ตะบอกแก้ว
แพ้ตะเภาแก้ว
เอ่อครั้งหนึ่งก็ถือว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองลงกับสมุยแล้วไปใต้ไปใต้หลายรอบไหม
ไม่ครับ ไม่ไม่เคยไปไปครั้งเดียวเองครับ
ไปกี่ครั้ง อ๋อไปสมุยครั้งเดียวก็ถือว่านี่เป็นครั้งที่สองของเรา
อันนี้ครั้งที่สองครับ
ก็เจอคู่ปรับเก่าที่เคยชนะมา น้ำหนักไหนรอบนี้
ร้อยสามหกครับ
ที่เคยชนะมาน้ำหนักไหน
ก็ร้อยสามหกเนี่ยครับ
น้ำหนักเดิมเลยนะตอนนี้เราเป็นแชมป์ร้อยสามห้าอยู่
ร้อยสามห้า
ก็ต่อยน้ำหนักร้อยสามหกนะ
ครับ
ช่างร้อยสามหกเลยใช่ไหม
ช่างร้อยสามหก
ร้อยสามหกเลยเจอกับทางด้านรุ่งแสงตะวัน
ครับ
ยังไงบ้างเขาเป็นมวยสไตล์ไหนเจอกัน
มวยเข่าครับ
เออก็เจอเมืองลึกรู้แล้วแหละเอาเป็นมวยยังไงมวยเข่าแล้วเราอะ
ฝีมือครับ
เราได้ได้หมดหลากหลายฝีมือ
ครบเครื่อง
มีลูกจะมีลูกเตะก้านคอไปเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับ
เออเห็นเมื่อกี้ตอนซ้อมนี่มียกขาเตะสูงๆเหมือนกัน
ครับ
เออก็ถือว่าไฟต์นี้เก็บตัวฟิตซ้อมกี่วัน
ประมาณซ้อม เต็มที่อาจเต็มที่ก็ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็ ไปรักษาการบาดเจ็บมา
ใช่ครับ
หายเรียบร้อยแล้ว
หายแล้วครับ
ก็ซ้อมเต็มที่มายี่สิบกว่าวัน
ครับ
ลงเกาะสมุยร้อยสามหกไม่มีปัญหาปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยตอนนี้ก็อยู่ประมาณหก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 ห้า
บินไปวันไหนเนี่ย
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ก็ไปถึงนี่วันเสาร์เหยียบตาชั่งจะผ่านเลยหรือว่าไปรถที่นู่น
ก็น่าจะไปทำนิดๆนะครับ
ทำนิดนะอ่าฝากแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝาก แฟนคลับทั่วประเทศครับ ฝากตามเชียร์นะครับ ว่า ไฟล์นี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
สถิติยังไงบ้างสองสามไฟต์หลังสุด
ก็ ชนะล่าสุดชนะน็อก นักรบไทยแพ็คครับ
อ่าวันนั้นนักรบมาแล้วก็พักมาแล้วก็มาต่อยไฟต์นี้แหละ
ใช่
ก็น่าจะต้องดูว่าจะย้ำเป็นไฟต์ที่สามได้ไหมได้ไหมหรือว่าจะเป็นการโดนเขาล้างตาเดี๋ยวรอดูกัน
ครับ ครับ
โอเคน้องขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ไป ไป เอาอีกเอาอีกชุดใหญ่เลย ออกมา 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 ออกมาไป ศิลปะมวยไทย